ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับคดีเผารถอดีตสสศิริโชคโสภาที่บ้านพักที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาทวีตามจับคนเผาได้แล้วนะครับสารภาพแล้วด้วยครับว่าทำจริงไปดูภาพกันก่อนครับตอนจับและก็ตอนพาไปสอบ
ไม่บอกเลย
ไม่บอกเลยพวกก้นอะไรมาก้นยืมได้ไหม
แล้วถึงบอกเห็นเขาที่เขาบอกเลย
ไม่เลย
ตำรวจก่อนครับไปถึง
ฮะ
ปวดกับข้าวเลยรวบลังรวบ
ขึ้นเลยขึ้น
รอบล่างรถอ่ะ
ไม่เลยขึ้นใช่ไหม
แต่ก้าวที่เรียนออกรอบ
ไม่เลยผ้าอะไรแล้วออกรอบมั้ง
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้ถืออะไรเลย
ไม่
คือก้าวไปแล่
ก้าวไปเล่
แล่ผู้นาน
แต่โบราณ
ติดตามผลงานเหรอ อ๋อเพราะเลยผลงานเหรอ
ไม่ไปเล่กันใกล้ความไปมั่ง
อ๋อไม่
ต้องลงไปใส่รับ
ไม่ที่ไปทำไรอ่ะ
อ๋อ เอาไฟแช็กของที่เราถือไป แล้วเมื่อคืนใส่ชุดอะไร ใส่ชุดนี้เลย เสื้อตัวนี้เลยกางเกงอ่ะ ก็ตัวนี้ รองเท้าอันนี้ รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ไปเอาเนี่ย เรียบร้อยทุกอย่าง
ได้ชัดเจนเลย ไม่เครียดเลย
โอเค รับสารภาพเนาะโอเคเยี่ยมเยี่ยม โอเคไม่มีอะไรถามแล้ว
คนนี้ชื่อเบียร์ครับอายุ 29 ปีตามไปจับได้ที่หน้าบ้านในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลฉางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับหมู่บ้านเดียวกับบ้านพักของนายศิริโชคแต่ว่าแหลงกันตรงๆนะครับตามภาษาบ้านเราเรียกว่าไม่บายครับคือจิตไม่ปกติแต่ว่าพอไปตรวจหาสารเสพติดแล้วนี่ไม่มีนะครับไม่พบสารเสพติดในร่างกายก็ยอมรับครับว่าทำจริงๆเผาจริงๆเผาคนเดียวคือหลังเกิดเหตุนี่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.นาทวีก็ตามไล่กล้องวงจรปิดเส้นทางเข้าออกบ้านของนายศิริโชคครับก็ไปพบเบียร์ขับรถจักรยานยนต์เข้าออกในช่วงคืนเกิดเหตุครับและเมื่อคืนนี้ก็ขับรถเข้าออกในซอยบ้านนายศิริโชคอีกครั้งครับไปตามผลงานครับตามที่ตำรวจถามก็เลยตามจนพบแล้วก็ตามไปจับได้ที่บ้านคือตอนนี้เท่าที่ตำรวจถามดูนี่มันไม่น่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรที่ลึกไปกว่านี้นะครับน่าจะมาจากไม่บายนี่แหละครับที่ทำลงไปขอโทษนะครับที่ต้องใช้คำนี้เพราะว่ามันอธิบายได้ดีทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวจะสอบสวนว่ากันไปครับว่าจะยังไงต่อจะแจ้งข้อหาอะไร ทีมงานเราไปคุยกับญาติมาแล้วครับญาติก็บอกว่าอาการไม่ปกติจริงๆครับนั่งแหลงคนเดียวยิ้มคนเดียวหัวคนเดียวมา 3-4 เดือนแล้วครับฟังครับ
คุณพี่เป็นอะไรครับกับที่ตำรวจเชิญมาโรงพักวันนี้
ผม มีศักดิ์เป็นลุงเนาะ
เป็นลุง
ครับ
แล้วเขา บ้านลุงกับเขานี่ถือว่าอยู่ใกล้กันไหม
อยู่ห่างกันประมาณ1 กิโล ครับระยะจากบ้านเขากับบ้านผม
และคิดว่าเขาเป็นคนเผา
อันนี้ผมไม่มั่นใจมันไม่แน่เหมือนกันเพราะว่า ปกติอันเขานอนอยู่แต่บ้านนอนอยู่กับเปลที่บ้านนั้นประมาณ 3-4 เดือนแล้วเป็นคนที่ว่า นอนพูดอยู่คนเดียวแล้วหัวเราะอยู่คนเดียวปกติผมก็ดูว่าจะพาไปรักษาที่โรงพยาบาลประสาทที่สงขลาแต่ยังไม่ได้ไปชวนให้พ่อก็ไปชวนแล้วแต่ก็ไม่ยอมไป คือตั้งใจว่าจะพาไปรักษาอยู่ จิตก็ฟั่นเฟือน
อ๋อ
ตั้งแต่ล้มรถ เคยล้มรถแล้วก็เอาหัวไปฟาดกับปากคูที่ แถวหลังโรงเรียนสายชนตรงนี้ใกล้ๆกับตลาดนาทวีนะครับ
อ๋อเขาสติไม่ค่อยดีเลย คนที่ตำรวจเชิญมา
ผมว่าตอนนี้สติไม่ดีมากเลยพูดกับหน้ากับหลังพูดจาก็มีแต่หัวเราะนั่งเดี๋ยวก็พูดภาษาผู้หญิงแบบเลียนเสียงผู้หญิงเดี๋ยวก็พูดภาษาแบบธรรมดาหัวเราะไปพลางแบบนี้จิตแกไม่ค่อยปกติไม่ปกติเลยแหละไม่ใช่ว่าไม่ค่อย
คิดว่าทางนี้เนี่ย เขาเป็นผู้ก่อเหตุไหมครับ
ไม่มั่นใจนะ ไม่กล้าปัก ไม่กล้าฟันธงตรงนี้ แต่ตามที่ ตำรวจถามแกก็พูด กลับไปกลับมาอย่างนั้นแหละผมก็ไม่รู้รายละเอียดว่าตำรวจสืบแล้วเมื่อกี้ได้ผลยังไงบ้างผมก็ไม่ได้เข้าไปนั่งคุยด้วยเมื่อกี้
แต่ว่าเรื่องนี้นายศิริโชคไม่เชื่อครับว่าที่เบียร์มาเผารถนี่เพราะไม่สบายมันต้องมีอะไรมากกว่านี้มันต้องมีคนใช้หรือมีคนจ้างมาเพราะว่าเบียร์เป็นลูกชายอดีตนักการเมืองท้องถิ่นที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับมันก็น่าคิดแต่ว่าไอ้ที่ญาติบอกว่าไม่สบายนี่เริ่มร้อนอันนี้ก็น่าเป็นห่วงครับเอาเป็นว่าจับได้แล้วนะครับว่าใครเป็นคนเผาและก็ว่ากันไปตามคดีครับหลังจากนี้ตำรวจก็จะสอบสวนและก็แจ้งข้อหากันอีกทีหนึ่งนะครับ